แลงวันศุกร์มื้อนี้บ่ไปหาปองแปงปองแปงทางใดเด้ค่ะมาฮอดตลาดกับพ้อบรรดา เอฟ ซี ก่อนเลยร้านรองเท้านี่ก็เป็นร้านของ เอฟ ซี ฉันอีกคือกันได้หญิงนี่ผู้เสื้อดำๆผู้ที่เป็นพ่อค้านี่เพิ่นก็เป็น เอฟ ซี ฉันแล้วก็สิขายรองเท้ามือสองประจำอยู่ตลาดนี่ล่ะก็คือตลาดถนนคนเดิน Ck นะพอแต่ฉันย่างมาฮอดหน้าร้านเล่าเนาะแล้วก็ฮ้องใส่ฉันเลยเด้พี่ดูดน้องเป็น เอฟ ซี พี่ดูดนะเว้ยฉันอยากสิบอกว่าตะกี้ข่อยก็เป็นลูกค้าประจำร้านเจ้าคือกันแต่ตอนข่อยบ่ทันได้เฮ็ดเพจแต่ตอนคนทันได้รู้จักข่อยนะ <laughs> สเต็ปเดิมของฉันถ่ายรูปกับ เอฟ ซี ไว้ก่อนจ้าหลังจากนั้นก็มานั่งแมะเลือกรองเท้าต่อกันนั่นละก็ได้คู่นั่นละคู่ที่พ่อค้าเพิ่นถือนั่นละคู่สีน้ำเงินน่ะนะหลังจากนั้นบ่แล้วเด้ฉันย่างไปยึดโทรศัพท์เมียพ่อค้าเฮ็ดหยังฮู้บ่เปิด Facebook ให้กดติดตามเพจฉันกดติดดาวพร้อมค่ะ <laughs> นั่นฉันข้าตาตอนเอาลูกเพจลืมของไว้ร้านเพิ่นจนแม่ค้าได้เอิ้นนำเอาหญิงเอ้ยมื้อนี้บรรยากาศก็ฮ้อนฮ้อนอบเอาบอกคักแต่ว่าชะนีสี่ห้าคนก็บ่ใช่ปัญหาค่ะย่างเข้าร้านนั่นออกร้านนี่พุบพุบโพโพว่ามันหอยหลอดถืกปูน <laughs> เอาสู่กับมันอีหลีเด้ย่างสู่ร้านแวะสู่ร้านแต่ว่าถามว่ามีแนวใดแนวเอาบ่ <laughs> ทีมงานเฮามานำกัน สามสี่ คนก็สิมีแต่ผู้หญิงแต่ก็สิมีบอกน้อยๆลอยมานำมันก็เทิงย่างเทิงจมให้พวกฉันเด้ก็มันถืกหลอกล่อถืกบังคับมาเนาะหญิงมันก็เป็นนิสัย feel ผู้ชายเนาะสูมันก็บ่ค่อยมักย่างตลาดย่างอีหยังแบบนี้ปานใดจังซี่นะแต่ว่านางก็ได้ความฮักหมู่เนาะบอกน้อยๆนางก็มานำพวกฉันคือเก่าหญิงแต่ว่าสังเกตเด้อร้านที่พวกฉันสิอยู่โจอยู่โดนๆก็คือร้านเสื้อผ้ามือสองตัวละห้าสิบ หกสิบ <laughs> เอากะสโลแกนแกงเฮาเสื้อผ้าใส่จั่งใดก็ได้ดอกจำเป็นต้องเน้นแพงขนาดตัวละห้าสิบ หกสิบก็ต่อแม่ค้าอยู่ว่าซั่นแต่ว่าน้ำเก๊กฮวยเขาขายแพงปานใดก็ซื้อขอบ่มัก <laughs> นี่อีหลาน้อยโอเอก็ได้ไปแล้วค่ะเสื้อตัวนึงเสื้อตัวที่นางซื้อเอื้อยดุดก็เป็นคนเลือกให้ได้น่ารักบอกคักมีดอกไม้ปักอยู่หน้าเอิกพร้อม เอฟ ซี ก็สิว่าเนาะอุ้ยก็สิภาคภูมิใจเนาะอวดบอกคัก <laughs> ย่างตลาดมื้อนี้ก็พ้อ เอฟ ซี มาทักทายเยอะแยะมากมายอบอุ่นเลยเป็นกันเองบอกคักมื้อนี้ฉันก็บ่ล้มเหลวเด้อค่ะฮู้ตัวว่าสิบ่ย่างตลาดฉันก็บ่ใส่รองเท้าคัทชูส้นสูงเด้ก็เปลี่ยนเป็นรองเท้าคัทชูส้นเตี้ยมาโลดมึงมาบัดนี้ย่างห้าชั่วโมงก็บ่เมื่อย <laughs> สไตล์ฉันก็อีน้อยๆจุฬามาไวเนาะย่างเข้าตลาดเสื้อผ้าสายเดียวล็อกจอกแลกแจ๊กเบิ่งดูบัดนี้อีหลาน้อยโอเอก็บอกน้อยๆมันยืนหน้าเซ็งท่าพวกฉันอยู่หน้าร้าน <laughs> ออกจากร้านเสื้อผ้าก็ย่างเข้าร้านเสื้อผ้าคือเก่าออกจากร้านเสื้อผ้าคือเก่าก็ย่างเข้าร้านเสื้อผ้าอีกแล้วพวกฉันก็วนลูปอยู่แบบเนี้ยเป็นสิบ ยี่สิบล้าน <laughs> แต่ว่าคันถามเบิ่งแล้วราคาหลักสองร้อยขึ้นก็บ่เอาเด้จับของเขาซื่อๆแล้วก็วางไว้แต่ว่าแม่ค้าแถวนี้เพิ่นก็ใจดีเขามาเบิ่งซื่อๆเพิ่นก็ดีใจแล้วชะนีสี่ห้าคนมาฮอดร้านใดก็แตกแซวๆร้านนั่นอุ้ยเสียงนี่แตกจนๆว่าแม่นนกเอี้ยงแตกหั่งพุ่นแล้ว <laughs> หญิงมื้อนี้บรรยากาศมันก็ฮ้อนเนาะผ้าปิดจมูกก็บ่ใส่แต่พอบ่ใส่ผ้าปิดจมูกคนก็จำได้คักได้แน่มีแต่คนเอิ้นใส่บางที่ชะนีดูก็รู้สึกเขินๆอยู่ได้สู่เพราะว่ามันสิมีโมเมนต์แบบนี้พร้อมได้หญิงมีแบบหลายเลยแบบว่าสองคนสามคนย่างกายจังซี่นะก็สิสะกิดกันได้หมู่น่ะก็สิเลี้ยวมาเบิ่งฉันแล้วก็ซี้แล้วก็ว่าแม่นบ่วะมึงว่าแม่นบ่อีหยังจังซี่นะเนี่ยฉันสิเจอแบบนี้บ่อยมากฉันก็รู้สึกระแวงอยู่เด้อ <laughs> บอกเลยว่า feel ชะนีย่างตลาดนำกันสี่ห้าคนเป็นอีหยังที่ผ่อนคลายแล้วก็มีความสุขบอกคักถามถึงความเหน็ดเหนื่อยเหรอบ่บ่มีจักแอะย่างตลาดสามชั่วโมงก็บ่เมื่อยซ้ำยืน meeting ก่อนเข้างานห้านาทีเด้ฉัน <laughs> สเต็ปการมาย่างตลาดของแก๊งพวกฉันก็สิพากันย่างเข้าร้านเสื้อผ้าหน้าแพรร้านรองเท้าร้านของ gift shop สวยๆงามๆซะก่อนจากนั้นชะนีสี่ห้าคนก็ได้มานั่งพักที่ศูนย์พักคอยอุบแมนที่ลานน้ำพุหน้าห้างที่พากันมานั่งอยู่นี่บ่แม่นว่าสิเซาย่างหรือว่าสิเต้ากันเมื่อเด้มานั่งพักเอาแฮงแป๊บนึงแล้วก็พากันตั้งหลักแล้วก็ปรึกษากันว่าเฮาสิย่างทางใดต่ออีกสองชั่วโมง ระหว่างนั้นอีหลาน้อยโอเอมันก็อดบ่ได้เนาะสูมันหิวข้าวมันก็เลยไปซื้อลูกชิ้นกินก่อนหลังจากพักเซาเมื่อยเสร็จแล้วก็ย่างต่อค่ะก็มาอยู่อยู่ที่ร้าน gift shop หาเลือกกิ๊บเลือกกล้องพอกล้องผมเออเวลาฉันเอิ้นอันนี้ว่ากล้องผมเป็นหยัง เอฟ ซี คือหัวล้อฉันหญิงสรุปเขาเอิ้นหยังคันฉันก็เอิ้นกล้องผมมาแต่น้อยๆเนาะอ๋อฉันรู้แล้วภาษาไทยเขาเอิ้นที่คาดผมแม่นบ่ <laughs> บอกน้อยๆใส่แว่นตามันก็เป็นคนรักสัตว์เนาะมันก็พาฉันมาเข้าร้านนี้ฉันก็ได้แต่บอกน้องมันว่าแพ้วมึงอย่าพากูมาเข้าร้านแบบนี้เถอะกูเห็นกระต่ายแล้วกูน้ำลายแตกกูอยากกินลาบมันหยอกๆ <laughs> หลังจากออกจากร้านเสื้อผ้าร้านความสวยความงามแล้วก็ถึงขั้นตอนสุดท้ายก็คือก็สิมาย่างโซนของกินบัดนี้นอกจากร้านเสื้อผ้าหน้าแพรแล้วหญิงร้านของกินก็หลายบอกคักมีหาล็อกหกล็อกผุนหญิงเอ้ยหลังจากนั้นชะนีสี่ห้าคนก็พากันมาเลือกกับแก้มโอบ่แมนกับเขาก็ได้พากันมาหยุดอยู่ที่ร้านยำก็พากันมาสั่งยำปูม้ายำหอยนางรมไปผู้ละถุงสองถุงหลังจากนั้นก็ตบท้ายด้วยการซื้อข้าวปุ้นเมียบ้านแต่ว่าก้อนแก้วก้อนคำฉันนั่งอยากกินแซลมอนดองเราก็เลยจะซื้อแซลมอนสดไปทำการดองเองนะเพื่อผู้ชายแพงปานใดเฮาก็ซื้อให้เขากินได้บ่แม่นหยังดอกหญิงเขาเป็นคนหาเงินเอาสู่โตอีหยังมาจับตัวมงตึงเมงอยู่หน้าศาลพระภูมิคือเป็นแต่อยากหัวแต่ <laughs> ว้ายคนรวยจังเฮามื้อนี้เฮาก็สิมาเข้าร้านทองซื้อใส่ผู้ละเส้นยามนั่งกินเหล้าป้องแป้งป้องแป้งก็ให้มันเหลี่ยมหยาบหยาบพุ่นน่ะทีมงานเฮาอย่าให้ยอมแพ้ไผบ่มีผู้ใดฮู้ดอกว่าเฮาซื้ออยู่ไสน่ะสโลแกนของเฮาไม่ลอกไม่ดำจำนำไม่ได้ <laughs> เอาเอาอีละพวกฉันน่ะซื้อแนวกินแล้วว่าสิต้าวกันเมื่อเราเด้ก็มาพ้อร้านเสื้อผ้าคือเก่ามันก็ย่างผ่านบ่ได้เนาะหญิงจำเป็นต้องได้แวะคือเก่าถามว่าแวะซื้อบ่บ่ได้เบิ่งได้จับได้บายก็ยังดีอ่ะเบิดแล้วย่างทั่วทุกซอกทุกมุมแล้วก็พากันหิวตอนแลนตอนแลนติดไม้ติดมือผู้ละสองสามถุงเมียบ้านจ้า